เออ เกือบ กลับเหรอ กลับ
เฮ้ย โอ้ยมึง อืม อยู่นะ
นอกจากจะเพิ่มความมั่นใจแล้วก็จะเพิ่มความแก่ด้วยนะคะ
อุ้ย
สารเคมีบนใบหน้า
ล้างหน้าเยอะๆสิคะ
ทำลายเซลล์ผิว ให้แก่ไวขึ้น ขอบคุณค่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้เซตอะไรนี่ไม่ได้เล่นนาน ตัดเลือดที่จริงแบบต้องตัดนะอีนั้นเลือดเด้ง
อาหิมะ ดูห่างกันก็คนกระตายอยู่นี่นี่
<laughs> อีฆาตกร
แต่ก็ดีเด่น ไหน โอ้มันลบดี
อุ้ยมันเอาสกินมังกรอุ๊ยอะไรพุ่งมา
อันนี้
อืม
มากมึง
อืม
ตอนแจ็คแจ็คผมได้ถ่ายแต่แจ็ค
นั่นนะมันหวัดจับเดี๋ยวก่อนน้องถอยมากัน เป็นของกูค่ะ
แน่ ข้ามมาคือมันนะ
กูได้มาแล้ว
เฮ้ยแจ็ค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  เออ เกือบ กลับเหรอ กลับ
เฮ้ย โอ้ยมึง อืมอืม
กลับละกลับละ
อืมอืมเข้ามา มึงเข้ามาแหละ อืมกูจะกลัวมึงนะ <laughs> อ่ะติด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 
ชัมโบชัมโบ
นาฬิกาเตือนเวลากระเทย โอ้แพนด้านะแหมน้อยเดียวเนาะ นาฬิกาได้กับติดติดติด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กูไปเรียนวิชาจากน้องสาวตองมาแล้วน้องสาวตองว่าถ้าเกิดเพนปุ่งมา
มาก
อันติไปก่อน
ดักคนเดียวครับ
อ๋อเอเลนดอร์เป็น carry เหรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที กำลังไป
อืม ยิงป้อม
เอามันมาเอาเนี่ยเรือย่างเรือเดี๋ยวตบก่อนนี่ครับนี่
เอา เออกำลังไปช่วย
กำลังไปช่วย
ตายมึง คอมโบเดล มึงคอมโบเดียวตายเลยเทน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
ต้องละมาช่วยน้อย
โอ้ยใครมาไปช่วยอาลี่ละอาลี่ตีดากอยู่คนเดียวนะ มึง อาลิตีดักอยู่คนเดียวค่ะ
ก็งงก็มัน
ใช่
แจ็คยาวยาวข้างบนเลย โอ้เอานี่เห็นเลย
โอ้ใช่
มาได้จ้ะลองโดนดักนะ
เอเลนดอร์มันวิบวิบวับวับ
อยู่ในโคแจ็คอยู่ในโค
อุ้ยมันวิบวับแต่มึง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ถอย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 แจ็คถอย
An enemy has been defeated.
เบาละเบาละ เบาละ
มาหิวเนาะมา
ไปละไปละขอโทษเจ้าขอโทษไปละ
ขอโทษค่ะ
ไม่ยากละเจ้าน้องขอโทษเนาะ
กูจะว่าตรงนั้นกูก็กลัวเพนปุ่งมา
มันดักเขาแน่นอนมันพอแมปอีเพนนี่
แต่นะ เอาเป็นลูกแก้วเอง
An ally has been defeated.
อุ้ยดัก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 ลิเตอร์ลิเตอร์ขึ้นบนเนี่ยขึ้นบนอยู่นี่
ดักไหนดักไหนดักไหน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้ไปไม่ต้องการ
นั่นเห็นก็
super creep กำลังถูกส่งออกไป
บอกเลยว่าอยู่หัน
อ้าว เอามันไปบนเอาอีเทเลนดอร์เหรอ มึงต้องเคลียร์เลนอุ้ย ติดอ่างเจ้า โอ้ มึงกูต้องไปเคลียร์เลนก่อนถอยมาด้วยถอยมา อย่าทำเพื่อนกูค่ะ โอ้มาเยอะ เยอะจังเลยค่ะ
ก็เป็นแค่ดีเหรอ เนี่ย
ใช่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อีเลียดอร์ไปแครี่
ไว้ไว้ไว้
มาแล้วจะมาแล้ว
กระดออีกระดอเป็นแค่ดี
เป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
กระดอ อ๋อ
ขอวิ่งวอนมามามาฮือมด ห้องมา
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการก่อกบฏ
ก็
มาตามันล่างมึง
ตายโอเค ค่ะ
อ๋อมันเอาเอเลนดอร์มาคอมโบกับอีนี่ไงเพราะว่ามันอยู่นอกวงปุ๊บมันแบบต้องรอกดวาบมากับปิ๊กมาได้แล้วไง
Your team has destroyed a tower.
ฮะ
Bloodbath.
โทษนะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ถอย
ครับครับครับมีเพจมาเนี่ย
เป้านะ เดี๋ยวนั้นนะ เอาก่อนสรุปเอา อีนาคอสดูลังเลเนาะอุ๊ยนาคอสไปได้
ถอย
นาคอสที่ลากถอย
ป้าต้องมาแข่งเซฟ
อีนั้นมาอยู่ทางหลังนั่นน่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เดี๋ยวก็โดนลาดหรอก
พลังที่เกินการหยั่งรู้จะหล่อเลี้ยงจิตใจของเจ้า
มันห้องไข่วุ้นมา
ก็มันได้หยะ
เออเขาได้ บ่ได้คลิกสี่บ่ได้อยู่ในระยะท่าสองอ่ะมาอันมันหนีได้แน่นอนอ่ะ
จะลองเลย กัน
โดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ได้ป้อมนี้ได้ป้อมนี้แน่นอนเสียสละยอนกับป้อม
กันแล้วก็ก้าว
ปล่อยมันบุ่งมา อันตีเหลือ6ก่อนนะอี ถอย
นะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
มันมีขาด มันรู้มันรีคูลดาวอยู่
อยู่นั่น
รอมึงอยู่
มึงว่าอี เอาลงมาทั้งหลุมบ่
อ่ะบักกะ
เช็คพุ่มเช็คก่อนเช็ค
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
บ่ได้แค่อีนะคอดอยู่บน
อาชีพ
บ่มี ไข่บูบับมา ได้ป้อมแล้วนี่
อีลูอีมา
เจ้าคู่ควรพอหรือยังก่อนจะตัดสิน
เปิดแล้ว
Your team has destroyed a tower. Legendary! Enemy ultimate!
โอ๊ย
Shut down!
ท่าหนึ่งมัน
เผ่าข้าคืออวิส
อ๋อตัดเลือด
เอาอยู่
Dark Slayer has been defeated.
เออ นาคอสมันบอกให้เอาออปชั่นอย่างเลยอ่ะ มามันว่า
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
มันห้องวงกับวงนั้น โอ้แรงมากขอก็แล้วกัน อ๋อขึ้นมาหน่อยเดียว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เออป้อมล่าง
Tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ต้องล้างเลนก่อน
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการ
หายหมดเอง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันเล่นไปห่วยแล้วอี
ใช่อีเพมันเดินเร็วอ่ะ ตอนนี้ตัวที่น่ากลัวที่สุดก็คือลิกเตอร์ไม่ใช่อีเพน เพราะว่าอีเพนกูแช่แข็งได้อยู่ ถ้ามังกร
เพียงความปรารถนา
อายุคนเดียวระวังเพลงเล่นหัวนะ
เฮ้ย มันจะเล่นอย่างอื่นหรือเปล่า
มันจะไปเล่นยัง เล่นหัวเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ด้วยซอยด้วย
ช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย
ด้วยจะไปเนี่ย
ชั่วร้ายดูน่าคบกับพวกตีหน้าซื่อเยอะเลย
อุ้ยป้อมบน
สิ้นสุด
มองป้อมบนอ่ะแต่ได้
โซ่ตรวนของข้า
โอ้โอ้โอ้
อย่ามาทำเพื่อนกูค่ะ
โดนก่อน
จะไปไหนงั้นเหรอ
มึงมันเอานี่มันละ ต้องให้อีเอิญให้เขาเอาบนกูจะเคลียร์ล่าง
พลังที่เกินการหยั่งรู้
มึงอย่าบวกนะ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยลุมด้วย
<laughs> ใบหิวเนาะใบหิวค่ะ
Shut down.
ดอกทองมาหมดเจ้าใบหิวเนาะ เห็นกูงามไงแล้วแบบลุม
ก่อนจะตัดสินใครน่ะ
เตี๋ยไปได้นะลูกเอาของขวัญ
เอออยากได้ของขวัญไง
ให้ของขวัญ
โอ้
You have been defeated.
มึงอันตีผิดด้าน
Kill.
แสงสว่างไม่อาจ
ถ่ายบะถ่ายบะ
ถอย
ตายกูว่าต้องตายโอ้
An ally has been defeated.
รอบมาโอ้ยมึง
Enemy double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่ากล้าไปเจออียอนเลยว่ะ
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
มึงเช็คทุกพุ่ม
นี่กูหนีคนเดียวเหี่ยกระจบจบละ ออดแล้วนี่ไม่เปิดให้เข้ามาทางไหนอีนาหนังหมา เอาอยู่เหรอดูซิว่าคุณแจ็คจะทำได้ไหม
ภารกิจของจักรวาล
แจ็คคุณแจ็ค
กันนั้นนะ
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการก่อกะโลงพวกอ่อนแอ
แจ็คสู้สู้ เชิญเนาะ
ได้
เออมันเลิศว่ะ
Has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียนจริงแต่ ของขวัญแล้วก็เป็นรักของเขาก็
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เลิศไหมคะเลิศไหมคะ
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเล่นนะคะ มึงเข้ามาอีคิกซี่ ต้องดูพื้นดีๆ
Your team has destroyed a tower.
มายังมาละจะมาละ มายังอีเวน
An enemy has been defeated.
อุ้ยยอนโดนลุง
Enemy ultimate. Shut down.
Nice assist. Nice assisting.
ตายแล้วลูก
กันนั่นนะ
แจ๊ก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 หนีหนี
มึงหมดได้นั่นนะ
Your team has destroyed a tower.
นะ มันง่ายมันเหงาวะนี่
กูจะใจเย็นๆโอ๊ยมาได้ดี ไปถอยเถอะ ไปถอยเลย มึงคลิปมาแวะตีมึงอยู่
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลยก็ได้
มาแน่หมดพอดีอีก
มาโบ
โอ้ยมันโถมเนาะแต่กี้ถ้ามีย้อนให้อย่าได้ละ
โดนอย่างก็วิกเตอร์ตัวอยู่ตั้งหลังไง
อย่างรู้
นั่น
เอ๊ะ
เลี้ยงจิตใจของเจ้า
นาชักก้านะโอ้ยระบบ
กระเทยเสียระบบหมด
แจ๊กข้างหลังกระโดด
เช็คก่อนกูระแวงตอนนี้
อ่ะ แซนปี้มาเร็ว
ความยุติธรรมเป็นเพียงความปรารถนา
นี่
ยังไม่พร้อม
แล้วบนโรงเรียน
มาได้เอออีนั้นมันไปปูนละ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
อ่ะ
อีลูอีต้องตายแล้วล่ะ
ข้างล่างข้างล่าง จัดมาไปแล้ว
An enemy has been defeated.
ความศรัทธาเป็นข้อ
มาเยอะนะ
An ally has been defeated.
เขาหนีว่ะอุ้ยลิกเตอร์มา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มึงมาได้กะ
อ่ะ
จะเอามาให้ได้
An enemy has been defeated.
วังนะ จะเกินนะแจ็ค
จะนั่นน่ะ ไป
บอก
ถอย
ก่อนกลับบ้านขอของขวัญ
บ้านก่อนแล้วก็ไปแจกของขวัญมัน
ไม่ไปลักมะนาวมันมา
Your team has destroyed a tower.
ก็กลับบ้านขอของขวัญไปลักมะนาวมา
ของขวัญในค่าอ่ะ
ของขวัญสีฟ้าค่ะที่ตอนนี้มาอยู่ตรงเท้าอ่ะค่ะ อีเอเลนดอร์มันป๊อดแป๊ดเนาะ มันเอายาก มามีแช่แข็งเดี๋ยวกูอ่ะ ลองเพจอะไรวะ
นี่ก่อน
อุ้ยอุ้ยแพนด้า
An enemy has been defeated.
โอกาส
Enemy ultimate.
โอ้โห
อุ้ยมึงมาได้เลยอ่ะ
ถอย
ไม่
โอ้ยอีคิกซี่มันยกกู
An enemy has been defeated.
อุ้ยกูรอดโอ้โห
You have been defeated.
ไปอีเหมือนเสียง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เพื่อนกูโดนอย่างเข้าไป ใครทำเพื่อนกูก่อนแต่กี้
ไม่ ได้สมุดเขียวก่อน
ล่างเลนกันเดอร์
เคลียร์เลนก่อน
ฝากดูนี่กัน
เป็นเพียงความปรารถนาที่แอบแฝง
ไม่ดีกว่าสลิกเตอร์นี่
Enemy onslaught.
เขาว่ากูว่ามันต้องเอาดาร์กกูว่ามัน
เกมของเข้าบ้านแล้ววะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ต้องเอาดาร์ก แม่น
ได้เลย อี
มาเอาแล้วนี่
เติมแล้ว
เริ่มเนี่ยกูดูอยู่
แป๊ะ แข่งมันแข่งแค่สองเลย
An enemy has been defeated.
กำลังไป ถอย
เอากลับบ้าน
ก็นั้นอ่ะโอ้
ถอย
มาอีดอกทองกูหันมึงปูบแล้วกูจะปิกเข้าไปอยู่
ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
กูจะต้องรอลัดดักของทีมตัวเก่าเท่านั้น
An enemy has been defeated.
ตายหมดวัน
ถอย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down. Your tower has been destroyed.
ได้เลยนะแต่สองตัวก่อน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
แค่ย้อนมาตายก็โอเคละ
เกิดตัวอย่างเนี้ย
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยกูตีคลิปบัตรแหงเลยโอ้ย
นี่ปะ
มึงเป็นคิกซี่ตัวปลอมไหมคะแต่คิกซี่ตัวปลอมนะ
Have defeated an enemy.
ตลกค่ะ
มามั่นหน้านะคะ
จริงค่ะคิกซี่ตัวจริงก็จะซูบากิเท่านั้นนะคะ